ใช่ถ้าเสร็จแล้วกวาดให้เขาด้วยนะ ถ่ายหน้าไว้ใช่ไหมว่าใครโรย เดี๋ยวมากวาดด้วย หน้าใครหน้ามันนะ หน้าใครหน้ามันนะป้ายเก็บไปให้เขาด้วย อะเดี๋ยวถามอบตก่อน เดี๋ยวถามอบตก่อน ไม่เป็นไรอบตบ้านเราใจดี
ถ้าเรามีเวลาเราก็เก็บเนาะ
ไอ้ที่เราโรยนี่เป็นความเชื่อว่าไงฮะเนี่ย
เป็นความเชื่อของเขาค่ะ
เชื่อว่าเป็นความเชื่อว่าไงที่เราโรยคือความคิดของเรา
จะได้เจริญรุ่งเรือง
อ๋อจะได้เจริญรุ่งเรืองเนาะ
ดอกดาวเรืองนี่ค่ะ
โอ้สาธุครับนี่ครับเป็นความเชื่อเนาะ ผมก็ไม่รู้ผมก็สงสัยอยู่ผมก็ต้องถามอ่ะ ไม่แกล้งผมไม่รู้ ผมก็นึกว่าโรยเป็นทางอะไรเงี้ยเนาะ ให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ
จริงไหม เหมือนไหม
เหมือนครับเหมือนนะ โอ้โรยกันใหญ่เลยเนี่ย นี่เตรียมโรยดาวเรืองกันแล้วครับ นี่ที่เราโรยดาวเรืองนี่เรามีความเชื่อว่าอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวไม่รู้
โรยโรยมาก
เห็นเขาโรยก็โรยมั่งโอ้โห ไว้ใจไม่ได้เลยพึ่งพาใส่ไม่ได้เลย เราก็หวังพึ่งพาใส่
หนูก็พึ่งเขามาได้แหละ
โอ้พึ่งเขามาเหมือนกันเอ้า